At 1:27. At 1:28 a.m., you can see the last cars driving over that bridge. And about 30 seconds later, the ship rams into one of the bridge's supports, bringing down the entire bridge.
หน่วยยามฝั่งสหรัฐกล่าวว่ากำลังระงับการค้นหาและช่วยเหลือบุคคลทั้ง 6 คนที่ยังคงสูญหายหลังจากการพังทลายของสะพานฟรานซิส สกอตต์คีในเมืองบัลติมอร์ ผมอยากจะประกาศคืนนี้ว่าจากระยะเวลาที่เราค้นหามา ความพยายามในการค้นหาอย่างกว้างขวางที่เราทุ่มเทลงไป อุณหภูมิของน้ำซึ่งณจุดนี้เราไม่เชื่อว่าเราจะต้องตามหาบุคคลเหล่านี้ได้ในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ พลเรือตรีชแนล กินรีดกล่าวกับผู้สื่อข่าวในการแถลงข่าวช่วงเย็นวันอังคาร การพังทลายของสะพานนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เรือคอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ลำหนึ่งสูญเสียพลังงานไฟฟ้าเมื่อช่วงเช้าวันอังคาร และชนเข้ากับตอสะพาน ส่งผลให้ผู้คนและยานพาหนะจมลงไปในแม่น้ำพาทัสโกที่มีความเย็นเยือก เชื่อว่าผู้สูญหายทั้ง 6 คนเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานก่อสร้างที่กำลังซ่อมแซมหลุมบ่อบนสะพานพอลเจวีเดเฟลรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมของรัฐแมริแลนด์กล่าวในการแถลงข่าวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา เราจะระงับความช่วยเหลือและก็ความพยายามที่จะค้นหาที่กำลังดำเนินอยู่ ซึ่งหน่วยยามฝั่งจะไม่ละทิ้งงานนี้ ไม่มีพันธมิตรของเราคนใดที่จะจากไป แต่เรากำลังจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ระยะเวลาของการทำงานอื่น เมื่อวันอังคารที่ผ่านมามีคนสองคนสามารถถูกช่วยชีวิตขึ้นได้จากแม่น้ำพาแทปสโก คนหนึ่งไม่ได้รับบาดเจ็บและอีกคนหนึ่งถูกนำตัวส่งศูนย์ช่วยเหลือผู้รับบาดเจ็บในพื้นที่ เขาได้รับอาการสาหัสมาก ผู้ป่วยรายหนึ่งที่เขารับการรักษาที่ศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแมริแลนด์ได้รับการปล่อยตัวในวันอังคาร ฟิลิเซีย พอร์เตอร์ สมาชิกสภาเมืองบัลติมอร์บอกกับบอริส เชนเซสของ CNN เมื่อบ่ายวันอังคารว่ามีศพถูกเก็บขึ้นมาจากแม่น้ำแต่ต่อมาเธอบอกว่าเธอพูดผิดพลเอกโรแลนด์ เอล บัตเลอร์ จูเนียร์เลขาธิการตำรวจรัฐแมริแลนด์ยืนยันระหว่างการแถลงข่าวช่วงเย็นวันอังคารว่าไม่มีการเก็บศพขึ้นจากแม่น้ำขณะนี้ความพยายามที่จะเบี่ยงเบนความสนใจไปที่การค้นหาผู้สูญหายเพื่อให้ครอบครัวพวกเขาได้อยู่ใกล้ชิดกันบัตเลอร์กล่าวณจุดนี้เราไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนแต่เราตั้งใจที่จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยให้ครอบครัวเหล่านี้ได้รับการช่วยเหลือ